สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่โกดังสามครับของทางสาขาหนึ่งครับอาณาจักรครับรถมือสองนะครับเพชรยนต์นะครับรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับมีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันครับที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด นะครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้นะครับด้านหน้านะครับเรามีรถเข้าใหม่เลยนะครับเป็นรถครับ เก๋งสี่ประตูนะครับอีโก้คาร์สุดประหยัดมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด หนึ่งจุดสอง ครับของตัว สอง เอ็น อาร์ สิบสอง ดี อี นะครับ สามสูบเรียง สิบสอง วาล์วเลยกับแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับ ในส่วนตัวรถคันนี้นะครับถือว่าเป็นรถค่อนข้างจะประหยัดครับอัตราการสิ้นเปลืองครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กิโลต่อลิตรนะครับ ในส่วนของตัวคันนี้ครับมาพบกับครับ NISSAN ALMERA ครับ หนึ่งจุดสอง SportTech ครับปี สองพันสิบเก้า นะครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆเลยครับคันนี้กับเจ้าของแค่วันเดียวครับกับเลขไมล์ครับคันนี้อยู่ที่ สองหมื่น นะครับ เจ็ดพัน นะครับกับราคารถครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับ เก้าพัน บาท ทุกอาชีพของลูกค้านะครับสามารถออกรถได้ลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ ผ่อนอยู่แค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทยนต์หรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับก่อนเริ่มนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านที่รับชมนะครับฝากกดไลค์แชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์นะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับเบนซินนะครับเบื้องต้นที่แจ้งไปนะครับเป็นของตัวเบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ มาพร้อมกับลายตัวครับสามสูบเรียง สิบสอง วาล์วแรงม้า เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับรองรับน้ำมันที่เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับ อี ยี่สิบ ตรงนี้เติมได้หมดครับรุ่นนี้เป็นรุ่นของตัว Sportech ครับมาพร้อมกับไฟด้านหน้านะครับที่เป็น multi-reflector แล้วครับ ลายตัวโคมแท้ๆเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับสภาพโคมใสๆสวยๆเลยคันนี้ไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวนะครับมาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะครับดีไซน์ครับ ออกแนวสปอร์ตนะครับกระจังด้านหน้าพลาสติกนะครับสามชั้นนะครับพร้อมกับกอดงานของตัวสีโครเมียมนะครับมีโลโก้ของตัวนิสสันนะนิสสันนะครับด้านหน้าโทษทีนะครับ ให้ชัดเจนไฟฝั่งขวานะครับสภาพเดิมๆนะครับสวยๆเลยครับคันนี้ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับมาพร้อมกับไฟครับ ตัดหมอกนะคู่ร่างให้แล้วในส่วนของตัวงานทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมทำการโอนงานทะเบียนให้เป็นของทางกรุงเทพมหานครนะครับ ในส่วนตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับมาพร้อมกับงานครับสีแดงในคันนี้ครับสภาพสีเดิมๆนะครับรถเครื่องเข้ามาใหม่ๆครับยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมทำการให้ดูรายละเอียดเลยเริ่มจากงานฝากระโปรงเลยนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับเป็นปกติของตัวรถมือสองอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยงาน สีตรงนี้ให้ครับ ลูกค้านะครับแล้วก็ ทำการทำสปานะครับชำระล้างนะครับช่วงล่างนะครับ refurb ภายในปรับปรุงนะครับล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวแล้วก็ตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับและก็แบตเตอรี่นะครับให้ลูกค้านะครับก่อนปล่อยรถอยู่แล้วแต่ให้ดูโครงสร้างนะครับ ไม่มีการชนโครงสร้างครับรถยนต์ของเราทุกคันนะครับเกิดมา ยี่สิบสาม ปีรถทุกคันเรามีการเข้าเช็คตรวจสอบครับมากกว่า สองร้อย นะครับกว่าจุดนะครับ ไม่มีประวัติของการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะครับถ้าลูกค้ารับรถไปจะเข้าเช็คศูนย์มามีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำผมทับซื้อคืนครับเต็มจำนวน ต่อมาในส่วนตัวงานกระจังด้านหน้านะครับแนบชิดเหมือนเดิมนะครับปกติครับมาพร้อมงานล้อแม็กอลลอยเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับ ในส่วนของตัวแม็กคันนี้ครับเป็นแม็กขนาด สิบห้า นิ้วครับน็อตซีโร่ด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับพร้อมกับยางครับ Bridgestone นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสัปดาห์ที่สามของตัวการผลิตนะครับ แต่ถ้าลูกค้ามาดูนะครับยางปีเก่าไปผมทำการเปลี่ยนเป็นยางครับปี สองพันยี่สิบ ให้ทั้งสี่ล้อเลยสภาพแม็กเดิมๆสวยๆนะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับของการใช้งานนะครับ ถือว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่ายังสวยงามอยู่ หน้ายางเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับความลึกของตัวดอกยางยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับโช้คด้านหน้าแห้งๆเดิมๆนะครับจากโรงงานซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับเล็กน้อย เดี๋ยวผมทำการทำสปาชำระล้างครับ ล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบให้อยู่แล้วครับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนปล่อยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนตัวกระจกมองข้างเป็นกรอบงานสีเดียวกับตัวรถครับกระจกพับเป็นงานปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้พร้อมนะครับพอติดตั้งงานกันสาดให้ประตูทั้งสี่บาน กระจกด้านหน้าแท้ๆเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับพร้อมกับการติดตั้งงานฟิล์มด้านหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แล้วภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปีหกเจ็ดนะครับ ต่อมาด้านบนหลังคามีงานเสาสัญญาณให้นะครับด้านข้างพร้อมติดตั้งงานสเกิร์ตด้านข้างกับงานด้านท้ายให้พร้อมนะครับด้านจับงานประตูเป็นงานสี silver โครเมียมนะครับมีกันรอยมือให้พร้อมนะครับต้องขอบคุณลูกค้าท่านเก่าด้วยครับที่ทำการติดตั้งมาให้แล้ว ด้านข้างของตัวแผงประตูด้านหน้านะครับมีการขอบรอยนะครับของตัวแผงประตูด้านหน้าทั้งสองฝั่งนะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการถอดออกทำการถอดออกได้นะครับ ภายในมาพร้อมกับงานพลาสติกขึ้นรูปนะครับกระจกลดลงไฟฟ้าครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ ลำโพงมีให้นะครับโครงสร้างของตัวงานเสา เอ ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับมาร์กสีแต้มสียังอยู่ครบครับทั้งด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านบนของตัวโครงสร้างงานเสา เอ ฝั่งซ้าย รอยเม็ดอาร์ค สปอตเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับกลมๆเชื่อมจาก robot นะครับจากโรงงานทางด้านบนนะครับแล้วก็งานของตัวงานด้านข้างนะครับลองการแกะให้ดูรายละเอียดเลยสปอตเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับสีเดิมๆนะครับไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรถไม่มีการตัดต่อเลขของเราไม่มีชำรุดสูญหายนะครับมาพร้อมกับงาน scuff plate ด้านข้างนะครับ ด้วยงานของตัวครับสี silver โครเมียมของตัวอาร์เมร่าให้แล้วนะครับ ตะเข็บซิลิโคนด้านข้างงานเดิมๆนะครับคันนี้ ไม่มีริ้วรอยนะครับมีกันรอยด้านขอบด้านข้างติดตั้งให้แล้วรอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆลูกยางขอบประตู ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ ต่อมาในส่วนตรงงานด้านในมาพร้อมกับงานเบาะผ้าเลยออกแบบดีไซน์ให้ดูครับพรีเมียมมากขึ้นเบาะเป็น manual นะครับตัดด้วยลานลายตารางครับตัดตะเข็บงานได้นะครับสีแดงเบาะสภาพเดิมๆนุ่มๆเลยครับคันนี้ สภาพของตัวเบาะนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื้อนนะครับเดี๋ยวผมทำการทำสปาชับแล้วล้างให้อีกหนึ่งรอบ ต่อมาแผงประตูด้านหลังนะครับฝั่งซ้ายครับกระจกแท้ๆครับเดิมๆนะครับ จากโรงงานศูนย์นิสสันเลยดำจับงานประตูเป็นงานสี silver นะครับโครเมียมด้านหลังแผงประตูนะครับเหมือนกันพลาสติกขึ้นรูป มีลำโพงให้นะครับแต่ไม่มีที่วางแก้วน้ำแต่ประตูด้านหลังจะมีปุ่มล็อกเด็กเพิ่มเติมนะครับสามารถไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับป้องกันอันตรายจากการที่เรามีเด็กนะครับ นั่งด้านหลังทำการเปิดออกมานะครับไม่ได้ทำการเปิดปิดได้จากทางปุ่มล็อกนี้เลยตะเข็บซิลิโคนเดิมๆลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยรอยสปอตเป็นอาร์คกลมๆนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยโครงสร้างของตรงงานเสาบีนะครับให้ดูหัวน็อตของการยึดแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้าย หัวน็อตเลยคมๆครับเดิมๆนะครับงานสีเดิม body เดิมเลยเม็ดอาร์ค marking นะครับทำการดึงให้ดูเลยครับกลมๆนะครับสวยๆนะครับไม่มีเรื่องของการตัดต่อการเคาะงานการเชื่อมต่องานนะครับเพิ่มเติมมานะครับ ต่อมาในส่วนของตรงงานเสาสี่ครับ งานเสาสี่ body เดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับ scuff plate มีติดตั้งให้แล้วแต่ว่าเบาะด้านหลังภายในคันนี้ทำการหุ้มงานเบาะหนังที่เป็นสีโทนนะครับสีแดงตัดขอบด้วยงานสีดำนะครับเบาะเบาะเดิมเป็นงานเบาะผ้าแต่ถ้าลูกค้าต้องการถอดรายละเอียดของตรงงานเบาะนะครับแต่ผมทำการถอดออกได้นะครับหรือสามารถทำการหุ้มงานเบาะหนังครับเพิ่มเติมได้นะครับ ค่าใช้จ่ายของตัวการหุ้มเบาะครับตอนตกประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท ในส่วนตัวด้านในครับภายในครับกว้างขวางนะครับคันนี้ ในส่วนของตัวงาน headroom สภาพเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยฉีกขาดหรือรอยเปื้อนพร้อมกับงานด้ามจับให้ทั้งสองฝั่งแล้ว โครงสร้างของตัวตะเข็บซิลิโคนครับของตัวแผงประตูด้านหลังครับฝั่งซ้ายนะครับให้ดูตะเข็บซิลิโคนเดิมเม็ดอาร์ค marking นะครับกลมๆเดิมๆนะครับ จากโรงงานมาพร้อมกับงานแม็กด้านหลังครับสภาพเดิมๆนะครับสวยๆด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสด้านหลังเป็นงานเบรกดรัมนะครับยาง Bridgestone ปีสิบเก้าทั้งสี่เส้นนะครับแต่ยางของตัว Bridgestone เลยยังสามารถใช้งานได้อีก สองถึงสาม ปีแต่เบื้องต้นที่ผมแจ้งไปครับถ้าลูกค้าต้องการที่จะทำการ เปลี่ยนยางนะครับรู้สึกว่ายางปีเก่าไปผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ทั้งสี่ล้อ สภาพหน้ายางเดิมๆสวยๆความลึกของตัวดอกยางยังสามารถใช้งานได้ครับอีก สองถึงสาม ปีเลยกระจังด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัวระบบของตัวน้ำมันเชื้อเพลิงครับคันนี้รองรับน้ำมันที่เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า ครับ อี ยี่สิบ ครับตรงนี้เติมได้หมดนะครับมาในส่วนของตัวงานด้านท้าย ดีไซน์ของตัว Sportech งานด้านท้ายครับออกแบบดีไซน์ออกมาสวยๆครับคันนี้ไฟฝั่งซ้ายเป็นงานหลอดไส้ทั้งสามหลอดนะครับสภาพโคมเดิมๆนะครับจากโรงงานไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับโลโก้หรือแบชของตัว Almera มีให้แล้ว โลโก้ของตัวนิสสันตรงกลางครับมีให้นะครับพร้อมกับตัวโลโก้ของตัว Sportech แล้วติดตั้งงานของตัวสปอยเลอร์ด้านหลังครับพร้อมกับงานไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ไฟฝั่งขวานะครับสภาพเดิมๆสวยๆเลยใสๆเลยครับคันนี้ มาพร้อมกับงานติดตั้งงานเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังให้อีกสามจุดครับพร้อมติดตั้งงานสเกิร์ตด้านหลังให้พร้อมนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของตัวกระจกด้านหลังครับให้ดูนะครับกระจกแท้เดิมๆจากโรงงานลวดฉนวนของตัวไล่ฝ้าครับมีให้แล้วมาพร้อมกับงานกุญแจที่เป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถทำการเปิดงานฝาท้ายได้โดยอัตโนมัติเลยทำการกดค้างครับจะทำการเปิดงานฝาท้ายให้โดยอัตโนมัติวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีสองนะครับสามารถทำการเปิดงาน manual ได้จากทางด้านข้างของบุคคลเบาะที่ขับเลย ฝาหลังนะครับให้ดู body ของตัวหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับหรือการขันของตัวงานชุดประแจตะเข็บซิลิโคนเดิมๆรูเจาะกลมคมสวยๆถ้าลูกถ้ารถคันไหนครับมีลายของตัวงานเก็บงานหรือการชนโครงสร้างของตัวงานด้านท้ายดูได้จาก detail ของตัวรูเจาะครับตะเข็บซิลิโคนจะไม่เหมือนเดิมและจะมีรอยของการเคาะงานการเชื่อมต่อนะครับแต่คันนี้รูเจาะกลมคมสวยๆเลยงาน body เดิมๆนะครับสีเดิมๆนะครับจากโรงงานหัวน็อตเหลี่ยมคมๆเดิมๆสวยๆไม่มีรอยขยับนะครับรอยร่องน้ำเม็ดอาร์ค marking เดิมๆลูกยางไม่มีรอยฉีกขาด หรือรอยเปื่อยนะครับ โคมไฟแท้ๆเดิมๆนะครับ จากโซนิสสันเลย ห้องโดยสารห้องด้านหลังครับค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถที่อีโคคาร์สุดประหยัดกว้างขวางครับผ่อนสบายเริ่มต้นเพียงแค่อยู่แค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ค่าเครดิตดีฟรีดาวครับดอกเบี้ยของเราครับเริ่มต้นเลยครับสี่ปี สองจุดเจ็ดเก้า ครับสามารถผ่อนได้สูงสุดเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับทุกอาชีพของลูกค้าออกได้ครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครับอาชีพค้าขายครับเกษตรกรนะครับหรือพนักงานข้าราชการเกษียณครับตรงนี้สามารถ ทักเข้ามาหาผมครับหรือโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์การทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามนะครับหรือ add ไลน์ครับเข้ามาทักรายละเอียดของตัวงานรถหรือรายละเอียดของตัวไฟแนนซ์ได้ ห้องโดยสารของตัวงานเก็บของด้านหลังนะครับกว้างขวางเลยครับฐานรองด้านหลังมีให้พร้อมนะครับมาพร้อมกับลายของตัวชุดประแจนะครับแม่แรงล้ออะไหล่ครับมีให้ในส่วนตัวล้ออะไหล่จะเป็นงานล้อกระทะนะครับแต่ได้ยางของตัว Bridgestone นะครับแต่ให้ดูรอยโครงสร้างของตัวงานด้านหลังนะครับซีลทางมะพร้าวเดิมๆเม็ดอาร์ค marking นะครับกลมๆเดิมๆนะครับ ดูจาก detail นะครับ อาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมทำการทำสปา เก็บงานของตัวงานฝุ่นเล็กๆน้อยๆด้านหลังให้นะครับ แต่ให้ดูโครงสร้างก่อนซีลทางมะพร้าวกลมๆเดิมๆนะครับคันนี้ไม่มีร่องรอยของการชนโครงสร้างการเก็บงานเพิ่มเติมมานะครับ ด้านหลังของตัวงานนะครับ ให้ดูนะครับ งาน body เดิมสีเดิมนะครับ อันที่เห็นรอยตัวซีดๆนะครับ จะไม่ใช่ริ้วรอยของตัวงานของการเก็บงานเพิ่มเติมนะครับ ของตัวนิสสันครับด้านหลังเขาจะพ่นงานนะครับ ไม่เหมือนกับ detail ที่เป็นการพ่นงานสีเต็มมานะครับ ไฟคอนโซลงานด้านท้ายนะครับ มีให้นะครับ ต่อมาในส่วนของตัวงานแถบขวานะครับ ดูเลยครับ งาน body เดิมนะครับ สีเดิมๆนะครับ ดูได้จาก detail ของตัวผมที่เคาะให้ดูนะครับริ้วรอยอาจจะมีบ้างเล็กน้อย นิดๆหน่อยๆผมทำการเก็บงานรายละเอียดริ้วรอยให้นะครับคราบเศษฝุ่นนี้คือคราบเศษฝุ่นนะครับริ้วรอยอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ ของการใช้งานปกตินะครับ แต่ไม่มีการชนโครงสร้างครับ ดูได้จากแผงประตูด้านหลังครับ ฝั่งขวานะครับตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์ค marking เดิมๆนะครับ แผงประตูด้านข้าง ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนหรือรอยถลอกนะครับของตัวงานพลาสติกนะครับ ฝั่งขวา body เสา B ฝั่งขวานะครับ body เดิมสีเดิมนะครับ ดูจากหัวน็อตเลยไม่มีรอยขยับนะครับ เม็ดอาร์ค marking ครับผมทำการแกะให้ดูแผงประตูด้านหลังฝั่งขวากลมๆเดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับ รายละเอียดครับของตัวงานเสา C ทำการแกะให้ดูเลยงาน body สีเดิมนะครับ ด้านในสะอาดสะอ้านนะครับ เดี๋ยวผมทำการทำสปานะครับ ให้อีกหนึ่งรอบรถคันนี้เข้าเข้ามา ผมยังไม่ทำการชำระล้างทำสปานะครับ ให้ดู body ของตัวงานเสา C body เดิมนะครับ สีเดิมๆนะครับรายละเอียดของตัวงานด้านหน้าครับ ให้ดูเลยงานเดิม body เดิมสีเดิมๆนะครับแม็กด้านหน้า อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับขอบครับของตัวการใช้งานครับเป็นเรื่องปกตินะครับแม็กสิบห้านิ้วนะครับ เป็นงานสี two-tone ด้านหน้าเป็นปัดเงาสวยๆยางสภาพดีๆอยู่ครับ ยังสามารถใช้งานได้ยาวๆโช้คด้านหน้าแห้งๆครับเดิมๆนะครับ อาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับ ไม่ต้องกลัวผมทำการชำระทางทำสปานะครับ ตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์refurb ภายในเช็คตรวจสอบให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้ว ต่อมาในส่วนของตัวงานภายในครับคันนี้การจัดงานประตูเป็นงานสี silver โครเมียมนะครับ กระจกแท้เดิมๆผมดูให้แล้วทั้งสี่บานเลย กระจกเดิมโรงงาน มาพร้อมกับระบบ central lock ครับ ล็อกกระจกมีให้ ประตูฝั่งบุคคลที่ขับจะเป็นไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติ one touch auto นะครับ อีกสามบานที่เหลือจะเป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้ โครงสร้างงานเสา A ฝั่งขวาให้ดูนะครับหัวน็อตเดิมๆหรือคมๆเดิมๆนะครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบนะครับ รอยเม็ดอาร์ค marking ครับ กลมๆเดิมๆนะครับ จากโรงงานทั้งด้านบนนะครับ และก็งานของตรงงานด้านข้างนะครับ งานด้านข้างเดิมๆนะครับ body เดิมสีเดิมๆเลยนะครับไม่มีการชนโครงสร้างของตรงงานด้านข้างนะครับเบื้องต้นถ้าลูกค้าไปเข้าศูนย์มาครับเช็คมาว่ารถคันนี้มีการชนโครงสร้างมีความจมน้ำผมรับซื้อคืนครับเต็มจำนวนเลย โครงสร้างงานเสา B ฝั่งขวาหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับสติ๊กเกอร์กระตอนยางครับมีให้เบาะด้านในเป็นงานเบาะผ้านะครับเบาะปรับเป็น manual ปกติเลยพร้อมพวงมาลัยครับ สามก้านนะครับของนิสสันตัดด้วยงาน ก้านที่สามนะครับก้านตรงกลางที่เป็นงานสีเทาเงาๆนะครับสีบอลเงาๆโทษทีนะครับ ในส่วนตัวพวงมาลัยนะครับคันนี้สามารถทำการนะครับปรับได้ สองทิศทางปกตินะครับ ขออนุญาตทำการปรับในส่วนของตัวพวงมาลัยให้ดูนิดนึงนะครับ พวงมาลัยนะครับสามารถทำการปรับได้สองทิศทางขึ้นลงนะครับปกตินะครับ ด้านข้างมาพร้อมกับระบบของตัว Auto Start Stop ให้เลยนะครับกระจกพับเป็นปรับไฟไฟฟ้าปรับเป็นกระจกได้งานคอนโซลของตัวแอร์นะครับจะเป็นคอนโซลแอร์ที่เป็นวงแหวนดีไซน์ออกมาให้ดูพรีเมียมและล้ำสมัยมากขึ้น ขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูนะครับระบบของตัวเครื่องยนต์ก่อน รอบเครื่องเดินนิ่งๆปกติเลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์สุดประหยัดเลยขนาด หนึ่งจุดสอง นะครับ สาม วาล์วนะครับ สิบสอง สูบคันนี้คอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมๆสวยๆตัดด้วยงานขอบด้านข้างที่เป็นงานสีบอลเงาๆช่องแอร์คอนโซลแอร์เย็นๆนะครับเดิมๆมีเครื่องเล่นของตัว ซี ดี ให้พร้อมนะครับ พร้อมกับแอร์ครับที่เป็นแอร์ครับ manual หมุนมือปกติเลยปรับระดับของตัวลมได้แล้วก็อุณหภูมิของตัวแอร์นะครับ ด้านล่างคอนโซลมีที่ใส่ขวดน้ำนะครับแก้วน้ำให้สองช่องพร้อมกับระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น ซี วี ที ของตัว พี อาร์ เอ็น ดี แล้วก็ L นะครับมีให้ครับชัดเจนมีปุ่มของตัวงาน shift lock นะครับให้เบรกหนึ่งมือ manual นะครับตรงกลางมีที่วางครับขวดน้ำแก้วน้ำให้อีกสองช่อง ในส่วนตัวงานคอนโซลนะครับ ด้านข้างนะครับมีกระชักให้สภาพเดิมรถเดิมๆนะครับ ให้ดูเลยเลขตัวถังครับ เป็น เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ ครับลงท้ายด้วย หกสองแปดห้าสามศูนย์ ครับกับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับกับ Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดสอง SportTech นะครับรถสภาพนางฟ้าครับกับเลขไมล์ครับอยู่แค่ สองหมื่น นะครับ แปดพันหกสิบสอง ครับถือว่าใช้งานน้อยมากๆครับ ตกอยู่ครับปีหนึ่งครับใช้งานครับไม่ถึงประมาณ หกพัน กิโลนะครับตกต่อวันครับประมาณไม่ถึงประมาณไม่ถึงยี่สิบกิโลนะครับ หน้าจอดิจิตอลของการใช้งานนะครับมีให้นะครับ รายละเอียดของตัวงานแผงบังแดดด้านข้างนะครับไม่มีกระจกนะครับไฟคอนโซลด้านหน้ามีให้แผงบังแดดบางคนที่ขับนะครับมีให้พลาสติกยังหุ้มให้อยู่ชัดเจนเลยรถสภาพเดิมๆเลยสวยๆครับคันนี้ กับเจ้าของแค่มือเดียวนะครับคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับด้านข้างมีงานของตัวพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ ครับกับ เอ ยู เอส บี ให้ครับหนึ่งพอร์ตด้านข้าง สภาพภายในเดิมๆนะครับสวยๆเลยกระจกมองหลังเป็นตัดแสง manual ถ้าลูกค้าท่านใด สนใจนะครับ เข้ามาดูรถและทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์นะครับกับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับอย่าเราพามานะครับและดูชมนะครับรายละเอียดของตัวห้องเครื่องของตัวหน้ารถด้วยกันนะครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับสุดประหยัดครับของตัวเบนซินครับขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรครับเลขตัวเครื่องครับ เอช อาร์ สิบสอง ดี อี นะครับสามสูตรครับสิบสองวาล์วนะครับ รายละเอียดของตัวแรงม้าอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าแรงม้าครับรองรับน้ำมันที่เป็นแก๊สโซฮอล์ครับเก้าหนึ่งเก้าห้าครับ อี ยี่สิบ ครับตรงนี้เติมได้นะครับอัตราการสิ้นเปลืองครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับต่อลิตรครับขึ้นอยู่กับรายละเอียดของตัวการขับขี่นะครับเราขับขี่ต่างจังหวัดหรือขับขี่ภายในเมืองครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้สภาพเครื่องยนต์รอบเครื่องเดินปกติครับนิ่งๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วหรือการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์นะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผมยังไม่ทำการชำระล้างทำสปาเบื้องต้นครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบให้ดู detail ของตัวงานเครื่องยนต์เลยสภาพเครื่องยนต์ครับเดิมๆรอบเครื่องยนต์ปกติไม่มีรอยซึมรั่วครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับให้ดูจาก mark สีแต้มสียังอยู่ครบชัดเจนเหมือนเดิมปกตินะครับ ในส่วนตัวงานฝาโปร่งนะครับให้ดูริ้วรอยเลยไม่ริ้วรอยของการขันหรือถอดของตัวงานชุดประแจนะครับทั้งด้านบนและด้านข้างนะครับอันนี้คือคราบเศษฝุ่นนะครับตะเข็บที่โคนเดิมๆรูเจาะกลมผมสวยๆนะครับด้านหน้าของตัวงานฝากระโปรงตะเข็บที่โคนเดิมๆ รูเจาะกลมผมสวยๆนะครับสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่ชัดเจน ในส่วนของตัว detail ของตัวงานฝากระโปรงนะครับ เป็นปกติของตัวนิสสันอยู่แล้วครับเขาจะไปพ่นสีของตัวงานนะครับเก็บมาให้นะครับ ให้เป็นสีเดียวกับตัวด้านข้างนะครับเขาจะเป็นงานของตัวสีเดิมๆจากโรงงานครับ นะครับด้านซ้ายนะครับรูเจาะกลมคมสวยๆนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับหรือการขันของตัวงานชุดประแจนะครับในส่วนของตัวงานแก้มฝั่งซ้ายหัวน็อตเหลี่ยมเดิมคมๆนะครับเบ้าโช้คครับ เม็ดอาร์ marking เดิมๆเอฟเพจของนิสสันนิสสันนะครับมีอยู่ชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวงานด้านหน้านะครับของตัวงานครับของตัวแผงนะครับหม้อน้ำนะครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างของตัวงานด้านหน้าดูได้จาก detail ของตัวคานด้านหน้าของตัวแผงหม้อน้ำนะครับดูเจาะกลมๆสวยๆไม่มีการเชื่อมต่อหรือการตัดต่องานเพิ่มเติมนะครับ งานแก้มฝั่งซ้ายของตัวด้านหน้าครับ ดูนะครับ หัวน็อตเดิมๆคมๆนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับผมเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ลูกค้าก่อนนะครับถ้าแบตเตอรี่เกินหกเดือนผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับที่สนใจหรือกำลังมองหารถเก๋งครับอีโก้คาร์ครับสุดประหยัดครับผ่อนสบายครับเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับคันนี้สามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับเรามี warranty หลังการขายครับดูแลครับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าสามสิบวันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับถ้าลูกค้ามีปัญหาสามารถเข้ามาแก้ไขได้ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้าดูรถได้ที่บริษัทเลยครับ สำหรับครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรถเก๋งสี่ประตูครับอีโก้คาร์ครับสุดประหยัดครับผ่อนสบายๆครับเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับกับคันนี้ครับนิสสันครับ Almera หนึ่งจุดสอง Sportech ครับปี สองพันสิบเก้า รถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆเลยครับคันนี้กับเจ้าของแค่เดียวครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ สองหมื่นครับ เจ็ดพัน นะครับกับราคารถครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นครับ เก้าพัน บาท ทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถออกรถได้ครับลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามต่างจังหวัดครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารครับที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นเรามีแถมฟรีครับบริการเทสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้านะครับอีกหนึ่งปีครับ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการติดตามนะครับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์นะครับ อี พี หน้านะครับเรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยๆครับเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับ วันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ